สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง PunPun Sunshine ค่ะ วันนี้นะคะ น้องปันปันนะคะก็จะมาทำคลิปติด tattoo กันเลย แต่ว่าเราจะติดสักประมาณสี่จุดดีไหม นะคะ เราไปหยิบก่อน นี่เลยทุกคน โอ้มีสามสี่ลายเลยนะนี่ อืม นี่นะคะก็จะเป็นนางเงือก นี่ก็ยังนางเงือกเหมือนกันนะคะ แต่แค่คนละแผ่นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าพวกโซนปาร์ตี้อะไรอย่างนี้นะคะทุกคน <laughs> งั้นเดี๋ยวเราจะไปตั้งกล้องกันเลยไป ตอนนี้นะคะเราก็มาตรงที่หลังบ้านเมื่อกี้ขยับเนาะขยับไปนิดหน่อย นี่ นะคะ มา นี่ อันไหนดีอ่ะ อันนี้ก็แล้วกันนะเห็นสวยดี นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลย ว้าวน่ารักอ่ะ ตัดคู่กับดาวไปเลยก็แล้วกัน แล้วก็ ตัดคู่กับหอยไปด้วยนะคะทุกคนนี่ตัดคู่กับหอยไปด้วยเลย แปะตรงไหนอะดี แปะตรงข้อแปะตรงนี้ดีไหมเออแปะตรงนี้ดีนะ เดี๋ยวจะมาแปะกันเลย น้ำ นะคะ มันต้องกดสักประมาณสามสิบวินะคะทุกคน หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกทุกคนค่ะนี่อันนี้แล้วก็แบบว่าเป็นพรมน้ำอย่างชุ่มเลยนะคะทุกคนเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก บ้านไหนเขาแบบว่าติด tattoo แบบว่าโยกเยกไปมาด้วยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ มาดูกันนะว่ามันจะได้ไหม สามสองหนึ่ง อุ้ยได้ นี่นะ ใช่ไหมน่ารักอ่ะ น่ารักนะ ไง นะคะ ทำอันต่อไปกันเลย นะคะ อันต่อไป เป็นน้องโลมาดีกว่า นี่นะคะ อันนี้เห็นไหม ตัวน้องก็จะสีเทาๆนะคะ นุ้ยน่ารักนะน่ารัก แปะที่ ตรงนี้ดีกว่า ว้าย หล่น แปะตรงนี้กันนะ มา แต่มีบอกว่าติดอะไรเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวไม่เป็นไร อันนี้มันลบง่ายมากนะคะ แค่ถูๆไม่กี่ครั้งไม่ต้องใช้แรงเยอะมากนะคะ ห้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่อันนี้เราก็ว่าจะไม่ได้ใส่น้ำชุ่มเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะหลุดลอกมานะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พร้อมกันแล้ว หนึ่ง สอง สาม โอ๊ยน่ารักเลยเนี่ย โอ๊ย ทำไมตรงนี้มันติดมาด้วยอ่ะ ไม่เป็นไร ควักเสื้อขึ้นมาแล้วก็เช็ดเช็ดเช็ด นะคะ ได้แล้วอันที่สองน่ารักมาก กลิ่นก็กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ เหม็นๆนิดนึง อันนี้เราจะมาโซนแบบว่าปาร์ตี้กันบ้างนะคะทุกคนนี่ เราจะเลือกอันไหนดี เลือกเป็นอันนี้ดีกว่าเนาะ อันนี้เราคิดว่ากลัวมันจะหมดอายุสักก่อนนะคะ แล้วก็เลยรีบๆใช้เลยด้วยนะ พอดีเลย นี่น่ารักเนาะ อืม ติดไว้ตรงนี้ เอาไว้เป็นกำไลข้อมือไง โอเคไหม โอเคใช่ไหม ติดกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จะบอกว่าเมื่อกี้เราใส่น้ำแบบว่าไปเยอะมากเลยนะ สมมติว่ามันแค่ประมาณเท่านี้ทุกคนนะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ แล้วก็จะมาดูกัน แง้มแง้มดูก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม ไอ้สวยอ่ะ ดูดิ สวยเนาะ สวยกับอะไรข้อมือเลยอ่ะ <laughs> ภูมิใจมากๆ ก็ทุกคนเป็นไหมเหมือนน้องมันปันอ่ะ เนี่ยเวลาที่แบบว่าเราติด tattoo นะคะแล้วแบบว่ามันจะก็จะน้ำมันก็จะแห้งแล้วมันแบบว่าเหมือนเหมือนตึงผิวมันจะตึงๆหน่อยนะเดี๋ยวรอสักสองสามวันเดี๋ยวมันก็จะหายไม่ถึงวันด้วยซ้ำ นะน่าจะแค่หนึ่งวันตื่นมาอีกพูดแบบว่าอันแบบว่าตื่นมาพรุ่งนี้เช้าก็หายแล้วนะนี่เหลืออันสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ น้องปันขอเป็น ลูกโป่งนะคะลูกโป่งอันนี้เห็นไหมนี่สีเขียวเลย น้องจะเป็นแบบว่าลูกโป่งสีเขียวซึ่งน้องน่ารักมาก เราจะติดตรงไหนดีอะ ตรงนี้ก็แล้วกันนะ นี่ โอเคนะคะ แต่ว่าเราลืมลอกพลาสติกไป <laughs> โอ้ยว่าแล้วทำไมว่ามันไม่ฟูติดอะไรอย่างเงี้ย นี่นะติดตรงนี้ไปเลย เริ่มกัน อ่าจะได้ไหมเนาะ จะบอกว่า อันนี้คลิปนี้แบบว่าจะไม่นานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เราก็จะมารับกัน เพราะว่าจะบอกว่าอันเนี้ยลายเนี้ยเป็นแบบว่าลายที่แบบว่า ตัดยากมากเลยด้วยนะเพราะว่าแบบว่าแบบว่าไอ้ตรงเชือกน้องต้องระวังให้ดีที่สุดนะคะ นะคะทุกคน จะติดอะไรเยอะแยะเนี่ยทุกคนแบบว่าโดนมีบท แต่อันนี้มันง่าย มา ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบนะ ครบแล้วนะ อ้าวอ้าวอะไร นี่เป็นไง น่ารักเนาะ น่าทำไม นะคะ ก็เสร็จเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปโชว์ป๊าป๊ากันนะ เดี๋ยวขอตอนนี้มันยังไม่แห้งนะ โหสวยมากๆเลยเป็นไงดูทุกคนนี่ หนึ่งสอง นี่สาม นี่ก็สี่อ้าวน่ารักเนาะ มาเดี๋ยวเราจะไปเก็บของกันก่อน เก็บฟอยล์กระดาษที่แบบว่ามันเป็นพลาสติกนะ ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องมีพลาสติกหรือว่ากันมันแห้งกันมันลอกหลุดแน่ๆเลยนะ นะคะ โอ้โห ทุกคน เนี่ยทุกคนแบบว่า ทุกคนเคยติด tattoo เยอะเท่าน้องไม่ปันไหมเนี่ยน้องปันนะเคยครั้งหนึ่งอะติด tattoo แบบว่าห้าหกอันเลย แบบว่าติดโคตรเยอะเลยอะอืมนี้ส่วนที่เหลือนะ ก็จะเหลืออยู่แค่นิดเดียวนะคะ มาเดี๋ยวเราจะไปให้ปลาดูกันเลยนะคะ ไปกัน แล้วป๊าไปไหนแล้วคะมิมิ
จ้า
โอเค ป๊าหยุดน่าจะอยู่ในห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปชมนี้กันอีมี อาบาทำคลิปติด tattoo เป็นยังไงบ้าง ใช่ไหม
อืมเออสวย สวยค่ะ
เห็นหน้าได้ไหม
สวยค่ะ
เห็นหน้าได้ไหม
ก็มันเป็นเหมือน เหมือนสร้อยข้อมืออะทัททูเหมือนสร้อยข้อมือ
อีมิมีอีกข้างหนึ่ง
อืม
สวยไหม <laughs> ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับติด tattoo สี่อันเลยนะคะสวยไหมสวยไหมถ้าสวยนะอย่าลืมคอมเมนต์มาเลยนะคอมเมนต์เป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง PunPun Sunshine นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย